เรือเที่ยวที่สองปล่อยออกมาแล้วนะครับ ล่องน้ำหนึ่งน้องทอมมี่หนึ่งล่องน้ำสองหัวหาดหนึ่งล่องน้ำสามหัวหาดสองและล่องน้ำสี่สออ่อนศรีนาสโนครับ
หัวหาดสามตัวยาวสามเป็นมือออกมาจากนั่นอยู่แล้วหัวหาดสามครับอยู่ตอนนี้น้องทอมมี่อัดขึ้นมาอัดขึ้นมาครับแต่ขึ้นอีกแล้วครับหัวหาดหัวหาดหนีรอดหรือไม่รอดเอาก็อยู่ที่น้องทอมมี่ในขณะนี้ครับนะโอ้โหนับหนึ่งนับสองนับสามยังอยู่ที่น้องทอมมี่ว่าปลายขึ้นมาแล้วหัวหาดบอกว่าไงว่าไงหัวหาดสามไปไปหัวหาดสามสองตีหนีได้หรือไม่อยู่สองตีเปลี่ยนขึ้นมานับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่สักมาที่เอาไว้พอแล้วพอแล้วไปได้หรือไม่ได้อยู่ที่หัวหาดสองเท่านั้นว่าไงน้องทอมมี่อยู่ดีครับไงสองทีนาทีอัดขึ้นมาอัดขึ้นมาทอมมี่อยู่แล้วอยู่แล้วครับสี่ครับสามขยับขยับขึ้นไปขยับขึ้นไปตอนนี้ลงกันที่หนึ่งลงกันที่สี่หัวหัวไปไปตอนนี้หัวหาดสี่สี่แล้วว่าไงหัวทอมมี่ว่าไงทอมมี่นักโล เราก็เข้าเส้นชัย โอ้ย เกือบบ่เกือบบ่เจ้าเบิ้งเจ้หัวหาดบ่ สองวันสีกับมาที่กันเด้อ
อันตรายแห้งครับคณะกรรมการนะครับถูกตัดสิน วิดีโอนี่ญาติไปให้ไปพาดสายเด้อ ปากพืชปากไฟแต่ละเที่ยวมันขับเกี่ยวกันมาแห้งเลยเออนะครับ
โอ้ย เที่ยวนี้เด้อสี่พิเคราะห์เอา หรือมันคือกะ ที่ไม่บอกพลาด คือสีนี่ เปลี่ยนจากเรือลำใดมาก โอ้ เอา เที่ยวนี้ซ้ำกันกับชิงชนะเลิศ เบิ่งเอาพี่น้อง ไผแถวไผหกนี่ถือว่าจบเลย ตื่นเต้นนะครับเที่ยวนี้ครับ นับว่าเป็นไฮไลท์ของงานเที่ยวที่สาม รับรองเลยครับพี่น้องต่างคนต่างกับบ่ยอมกันแน่นอนละเที่ยวนี้ ครับเมื่อวันปีผัดบ่เปลี่ยนเลยเออภาพผู้ข่าววิเคราะห์แล้วเออ โพโพก็โพก็วิเคราะห์แล้ว เที่ยวนี้นะครับโพก็มันโอ้มีโพสองอันเด้อ โอ้โห เออ คือหมายถึงว่าโพตัวนี้เป็นตะโพถือเลยกว่า โพโพ เออมันติดโพก็ โพก็โพก็ อ้าวทีมไทยเตะอัดฉีดและพิเศษในกรณีพิเศษนะครับ อ่าถ้าเข้าที่หนึ่งแล้วโอ้ย ห้าพันบาทนะครับแหมอาชีพมาแล้วได้กำลังใจนะครับไทยเต้น โอ้โหนะครับอ่ะ หัวหน้าเพิ่นแจ้งให้เด้อไทยเตะเด้อ
เวลาทุกแจ้งให้เด้อ
ครับผม
ได้หาพันของกันยูทูบในคนละสองหาสิ
เออแต่ทำกันแหละกับอุดหนุนกันนะพี่น้องเลย